บังเอิญหรือตั้งใจค่ะนายกล็อกวันแถลงผลงาน3 เดือนรัฐบาลค่ะจงใจหนีตอบกระทู้สดในสภาย้อนแสบเพื่อไทยเหน็บลุงตู่หนีประชุมค่ะ ในโลกออนไลน์ค่ะได้มีการพูดถึงประเด็นนี้นะบอกว่าบังเอิญหรือว่าตั้งใจตารางสภามีมาตั้งนานแล้วนะแล้วก็บอกไว้หมดว่าเปิดกี่ครั้งเปิดวันไหนถึงวันไหนวันไหนมีประชุมนะการหนีประชุมสภาและไปแถลงฝ่ายเดียวไม่มีคนถามไม่มีคนตอบทำให้สังคมคิดว่าไม่อยากมาสภาเพราะกลัวการตอบคำถามเดี๋ยวโป๊ะแตกค่ะ ย้อนไปในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้านในตอนนั้นนะคะได้กล่าวถึงกรณีการตั้งกระทู้ถามสดด้วยวาจาบอกว่าผมไม่เคยเห็นนายกมาตอบกระทู้เลยนะครั้งที่แล้วเนี่ยมอบหมายให้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ยมาตอบก็ตอบไม่ชัดเจนนะผมคิดว่าหากคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ทักท้วงก็รีบๆยุบสภาไปเลยเสียเวลาประเทศชาติและประชาชนค่ะจากกรณีที่นายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าในวันที่ 12 ธันวาคม 2567 ค่ะที่ห้องประชุมใหญ่หน้าสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือว่า NBT ค่ะถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีจะแถลงผลการดำเนินงานของรัฐบาลในรอบ 3 เดือนค่ะแล้วก็กำหนดทิศทางของประเทศไทยในปีหน้านะคะเพื่อให้สามารถแข่งขันกับทุกประเทศในโลกได้ค่ะทั้งนี้ค่ะจากการรายงานของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเห็นพ้องต้องกันนะคะบอกว่าในปี 2568 จะเป็นปีทองของประเทศไทยค่ะทั้งในด้านธุรกิจท่องเที่ยวการเกษตรอุตสาหกรรมและการลงทุนในประเภทต่างๆนะคะที่มีโอกาสที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตได้มากยิ่งขึ้นค่ะนายจิรายุค่ะกล่าวว่าในวันที่ 12 ธันวาคม 2567 จะเป็นการมอบนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรีภายใต้หัวข้อ 2568 โอกาสไทยทำได้จริงนะคะ 2025 นะคะจากผลงานที่เป็นรูปธรรมสู่อนาคตที่ทำได้จริงค่ะซึ่งจะมีผู้เข้าร่วมงานประกอบด้วยคณะรัฐมนตรีค่ะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงระดับกรมนะผู้ว่าราชการทุกจังหวัดผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหัวหน้ารัฐวิสาหกิจผู้บริหารองค์การมหาชนค่ะและก็สื่อมวลชนเข้าร่วมงานกว่า 500 คนค่ะเรียกว่าจัดใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะทั้งนี้ค่ะรัฐบาลก็ขอเชิญชวนประชาชนร่วมติดตามงานแถลงผลการดำเนินงานของรัฐบาลรอบ 3 เดือนและการมอบนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง NBT ด้วยนะคะแล้วก็มี Facebook Live นะในช่อง Live NBT ค่ะนายจิรายุค่ะยังกล่าวบอกว่าในส่วนของการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะตามกำหนดการเดิมเนี่ยกำหนดให้มีการประชุมทุกวันอังคารแต่เนื่องจากสัปดาห์นี้เป็นวันหยุดพิเศษวันรัฐธรรมนูญนะสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจึงเลื่อนการประชุมไปเป็นวันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกาณห้องประชุม 501 ตึกบัญชาการ 1 ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ขณะเดียวกันค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวถึงการแถลงนโยบายรัฐบาลในส่วนของงานด้านความมั่นคงและก็กระทรวงกลาโหมค่ะได้ส่งข้อมูลให้กับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในการที่จะแถลงผลงานแล้วเช่นเดียวกับกระทรวงอื่นๆด้วยนะทั้งนี้ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดใดๆโดยขอให้รอฟังการแถลงนโยบายจากนายกรัฐมนตรีในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ค่ะขณะเดียวกันค่ะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่รัฐบาลเตรียมแถลงผลงานครบรอบ 100 วันในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ค่ะบอกว่าในวันแถลงก็เป็นวันเปิดประชุมสภาพอดีนะจึงอยากฝากพรรคประชาชนและก็ผู้นำฝ่ายค้านว่าทำไมไม่ลองตั้งกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรีในวันนั้นไปเลยนะโดยเฉพาะประเด็นสำคัญที่เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านนะเช่น MOU 44 พื้นที่ทับซ้อนกองกำลังว้าแดงและก็แวต 15% เพราะถือเป็นการทำงานในระบบรัฐสภาค่ะนายกรัฐมนตรีมาตอบเองได้จะได้ประหยัดค่าแถลงไปด้วยนะโดยใช้พื้นที่ของสภาไปเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะในโลกออนไลน์เนี่ยก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตนะคะบอกว่าบังเอิญหรือว่าตั้งใจตารางสภาเนี่ยมีมาตั้งนานแล้วแล้วก็บอกไว้หมดว่าเปิดกี่ครั้งเปิดวันไหนถึงวันไหนวันไหนมีประชุมการหนีประชุมสภาและไปแถลงฝ่ายเดียวไม่มีคนถามไม่มีคนตอบทำให้สังคมคิดว่าไม่อยากจะมาสภาเพราะกลัวการตอบคำถามเดี๋ยวโป๊ะแตกนะคะซึ่งย้อนไปสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้านในตอนนั้นนะคะนายจิรายุห่วงทรัพย์สสกทมตอนนั้นเนี่ยนะคะได้กล่าวถึงกรณีการตั้งกระทู้ถามสดด้วยวาจานะซึ่งได้ตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์นะคะแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวแต่ทั้งสองท่านตอนนั้นเนี่ยปฏิเสธแล้วก็บอกว่าติดภารกิจนะซึ่งเป็นคำยอดฮิตเนี่ยนะตามที่คุณเขาบอกเนี่ยนะคะแต่ในรัฐธรรมนูญระบุไว้ชัดเจนว่าคณะรัฐมนตรีต้องมาตอบชี้แจงกระทู้ถามสดของที่ประชุมสภานะคะแล้วก็ยังบอกอีกว่าท่านจะอธิบายว่าไม่ทราบล่วงหน้าไม่ได้นะเพราะนายกเนี่ยจะต้องเตรียมสแตนบายเพื่อที่จะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาตอบแทนฉะนั้นนะคะในวันนั้นเนี่ยแม้ว่าจะไม่มาตอบแต่ผมขอถามทิปนะถามไปอย่างนั้น ถามท่านประธานไปนะแม้ท่านประธานจะตอบได้หรือไม่ได้นะก็คงไม่ตอบอยู่แล้วนะเพื่อเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าปลายเทอมของรัฐบาลชุดนี้ผมไม่เคยเห็นนายกมาตอบกระทู้เลยครั้งที่แล้วเนี่ยมอบหมายให้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ยมาตอบก็ตอบไม่ชัดเจนนะผมคิดว่าหากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ไม่ทักท้วงก็รีบๆยุบสภาไปเลยเสียเวลาประเทศชาติและประชาชนนะคะซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะกำหนดสมัยประชุมสภาก็จะมีขึ้นในวันที่ 12 ธันวาคม 2567 นะซึ่งตรงกับวันที่นายกแพทองธารจะแถลงผลงานรัฐบาลนะคะ90 วันเนี่ยนะคะ3 เดือนเนี่ยนะคะถึงวันที่ 10 เมษายน 2568 นะคะอันนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นการย้อนสอนนะเหมือนโดนย้อนสอนเลยนะคะว่าแบบตั้งใจหนีหรือเปล่าก็เป็นการตั้งคำถามของประชาชนนะที่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งข้อสังเกตหรือว่าสงสัยได้ว่านายกเนี่ยจงใจที่จะหนีประชุมสภาหรือว่าหนีการตอบกระทู้สดหรือเปล่านะอันนี้ต้องติดตามกันดูนะในวันที่ 12 ธันวาคม 2567 นี้นะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ